สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับวันนี้ก็มีสูตรดีๆนะครับมาแนะนำเพื่อนๆสามารถเอาไปทำตามกันได้นะครับไม่ยากนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป
เมนูที่จะแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับก็เป็นบานาน่าชอคโกแลตเค้กนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบนะครับในการทำนะครับก็จะมีแป้งเค้กนะครับ ผงโกโก้ ผงโกโก้ก็จะเป็นผงโกโก้สีดำนะครับ แล้วก็จะมีผงฟู แล้วก็จะมีส่วนของเบกกิ้งโซดานะครับ แล้วก็ มีเกลือนะครับส่วนผสมต่างๆนะครับผมจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆสามารถ ไปตามดูได้เลยนะครับแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับซึ่งเป็น น้ำตาลทรายขาวนะครับ แล้วก็จะมีเกลือป่นนะครับ แล้วก็จะมี น้ำมันพืชนะครับหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวก็ได้นะครับ แล้วก็มี ไข่ไก่นะครับ แล้วก็มีกล้วยหอมซึ่งเป็นกล้วยหอมที่นำมาใช้จะเป็นกล้วยหอมที่สุกงอมนะครับเพราะว่ากล้วยหอมสุกงอมจะมีรสชาติที่ฉ่ำแล้วก็หวานนะครับเหมาะสำหรับที่จะเอามาทำเค้กกล้วยหอมมากๆเลยนะครับหรือถ้าเพื่อนซื้อมายังไม่สุกงอมพอนะครับก็ทิ้งไว้สัก 2-3 วันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการผสมนะครับผมผสม กล้วยหอมแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็ ไข่ นะครับไข่ไก่นะครับ ตีเข้ากันนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกันโดยใช้ตะกร้อมือนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะครับหรือเพื่อนๆมีน้ำมันรำข้าวก็ได้นะครับน้ำมันรำข้าวก็จะ มีคุณภาพที่ดีกว่าน้ำมันพืชหน่อยนึงนะครับ หรือถ้าไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้นะครับตีผสมให้เข้ากันนะครับโดยที่ สูตรนี้ผมจะไม่ได้ใช้เครื่องตีนะครับจะใช้ตะกร้อมือนะครับในการตีนะครับซึ่งก็เป็น วิธีการทำที่ง่ายๆนะครับแต่ได้ผลดีนะครับ ต่อมานะครับเราก็ พักในส่วนแรกนั้นไว้นะครับเสร็จแล้วเราก็ มากรองนะครับส่วนที่เป็นของแห้งนะครับก็จะมี พบแป้งเค้กนะครับผงฟูนะครับมีโกโก้นะครับมีเบกกิ้งโซดานะครับเราก็จะเอามาร่อนรวมกันนะครับ ในส่วนของของแห้งนะครับเอามาร่อนรวมกัน แยกออกมาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ก็คือร่อน ส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันก่อนนะครับเพราะว่าเวลา เราเอาไปผสมกับส่วนแรกนะครับคือส่วนที่เป็นน้ำนะครับมันจะทำให้เข้ากันได้ดีนะครับ ในเวลาเรา ใช้ตะกร้อมือกวนนะครับหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น เขาเรียกว่า แส้นะครับแส้ตี วิปนะครับใช้ตีวิปปิ้งครีมก็ได้นะครับแต่เราก็เอามาทำเป็น ตีเค้กนะครับสูตรกล้วยหอมช็อกโกแลตสูตรนี้ได้นะครับซึ่ง ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีเครื่องตีนะครับก็สามารถที่จะใช้วิธีการที่ผมแนะนำเพื่อนๆในคลิปนี้สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราร่อนเสร็จแล้วนะครับก็เติมเกลือนะครับเข้าไปในส่วนของสุดท้ายนะครับ หรือเพื่อนๆจะใส่ไปด้วยกันช่วงที่ ร่อน ส่วนผสมของแห้งเข้ากันก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ มาคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำส่วนนี้นะครับไปผสมกับส่วนแรกนะครับที่ตีไว้ก่อนหน้านี้นะครับ จะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ แล้วก็ ผสมนะครับด้วยตะกร้อมือนะครับแบ่งเป็น3ส่วนนะครับส่วนแรกก็ใส่ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือนี่แหละครับ ผสม ตีไปเรื่อยๆนะครับคนไปเรื่อยๆจน ส่วนผสมส่วน ของแห้งกับของเหลวนะครับเข้ากันนะครับ แล้วก็เราก็จะเติมในส่วนที่2นะครับลงไป ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ หรือให้ส่วนผสมนะครับเข้ากันนะครับ แล้วเราก็เติมส่วนที่2ลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรนี้ไม่ต้องห่วงนะครับตีด้วยตะกร้อมือนะครับตีไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะ เสียนะครับไม่มีเสียแน่นอนนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ส่วนที่2ลงไปอีกนะครับซึ่งเราแบ่งเป็น3ส่วนนะครับส่วนที่2แล้วก็ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็ตีส่วนที่2ให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่แบ่งเป็น3ส่วนนะครับเพราะว่าจะเวลาตีจะได้ ตีเข้ากันง่ายนะครับถ้าเกิดเราใส่ไปทีเดียวมันจะ ทำให้เป็นจับกันเป็นก้อนได้นะครับซึ่งเวลาเรา อบมาแล้วมันจะทำให้เนื้อขนมของเราไม่นิ่มนะครับไม่ฟู นะครับไม่ละเอียดนะครับมันก็จะมีเม็ดแป้งอยู่นะครับ สาเหตุที่แบ่งเป็น3ส่วนนะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ จนกว่า จะเข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็มาใส่ส่วนสุดท้ายนะครับส่วนที่3ส่วนที่3ที่จะใส่ก็พยายามนะครับเทใส่ ให้หมดนะครับ ที่ติดกับ ชามผสมนะครับติดกับตัวที่เรากรองนะครับพยายามกวาดให้หมดนะครับ เพราะว่ามันจะได้น้ำหนักนะครับสัดส่วนที่พอดีกับ สูตรนะครับที่มาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ จากนั้นเราก็ตีส่วนผสมนะครับ ตีให้เข้ากันเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่เพื่อนๆจะ ตีส่วนผสมของ เค้กกล้วยหอมช็อกโกแลตนะครับก็ เตรียมพิมพ์นะครับในส่วนที่เราจะต้องใช้ไว้ก่อนนะครับล่วงหน้านะครับพอแล้วเวลาเราตีเสร็จเราก็จะได้ใส่พิมพ์แล้วก็อบเลยนะครับ สูตรนี้จะใช้เป็น ช็อกโกแลตโกโก้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาเทใส่ เป็นกระบอกนะครับกระบอกตวงนะครับกระบอกตวงก็ได้หรือเป็น กระบอกทรงกลมก็ได้นะครับที่สามารถที่จะเทได้สะดวกนะครับ จากนั้นเราก็มาเทใส่พิมพ์นะครับที่ เราเตรียมไว้แล้วนะครับก็ใส่ในปริมาณที่ 80% นะครับของถ้วยนะครับ แล้วก็เทไปจนหมดนะครับ สูตรนี้ก็จะได้เยอะพอสมควรนะครับซึ่งสามารถทำกินที่บ้านได้นะครับหรือเพื่อนๆจะ ดัดแปลงเป็น เอามาทำเป็น อาชีพเสริมก็ได้นะครับสามารถที่จะใส่ถ้วยฟอยล์นะครับแล้วก็เวลาเราอบเสร็จนะครับเราก็จะปิดฝานะครับสามารถที่จะเอาไปขายได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไป ซื้อ แพ็กเกจนะครับมาเพิ่มนะครับ ก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆจะดัดแปลงใส่พิมพ์ไหนนะครับใส่เป็น ถ้วยก็ได้นะครับใส่เป็นถ้วยฟอยล์ก็ได้แบบกลมนะครับหรือว่าแบบเหลี่ยมนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ หลังจากที่ใส่แล้วนะครับเราก็จะ นำไปอบที่อุณหภูมิ 175 องศาหรือ 180 องศานะครับ เป็นเวลา 20 นาทีนะครับเราก็จะได้เค้กกล้วยหอมที่มีรสนุ่มและน่ารับประทานนะครับ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับมีปัญหาในการทำนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับถามกันมาได้นะครับหรืออยากจะให้ทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ